ปตท.พลังที่ยั่งยืน
ปัญหาโลกร้อนนะคะ ก็เกิดจากมนุษย์เราเนี่ยแหละค่ะ ตามจริงคนเราเป็นผู้สร้างค่ะแล้วก็เป็นผู้ทำลายด้วย ถ้าอย่างนั้นใจว่าเราน่าจะร่วมมือกัน สร้างสรรค์ดีกว่าทำลายนะคะ
สวัสดีครับมาพบกับผมในช่วงพลังพิทักษ์โลกเช่นเคยครับยังเป็นช่วงที่ให้สาระและความรู้นะครับเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมสังคมและโลกใบนี้ วันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมครับมาพบกับคุณวันเพ็ญนะครับ สามารถนำเอาเทียนเหลือใช้นะครับ มาเป็นทำเป็นเจลนะครับ สีสันสวยงามไว้สำหรับตกแต่งบ้าน มาดูกันครับว่าเขาทำยังไง ตามผมเลยดีกว่าครับเชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณบุ๋มครับข้างหน้าเนี่ยสวยๆงามๆเนี้ยทำมาจากอะไรครับ
อ๋อทำมาจากเจลเทียนนะคะ
เจลเทียนนะครับ
แล้วก็อุปกรณ์ที่เหลือใช้จากวัสดุ
ตรงนี้มีความคิดริเริ่มยังไงครับ
ความคิดริเริ่มก็คือ จากวัสดุที่เหลือใช้เราก็มาประยุกต์ให้มันมีความน่าสนใจมากขึ้น
ครับ และทราบไหมครับว่าสิ่งที่ทำเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยลดโลกร้อนด้วย
อ๋อทราบค่ะ
มีวิธีหรือขั้นตอนให้กับทางผมและท่านผู้ชมทางบ้านดูเป็นตัวอย่างไหมครับ
อ๋อมีค่ะ
มีนะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปตามคุณบุ๋มกันเลยครับว่าวิธีขั้นตอนนะครับ การทำของสวยงามอย่างเงี้ยเขาทำกันยังไง เชิญเลยครับ ก็ขอบคุณคุณบุ๋มมากเลยนะครับที่ให้สาระและความรู้กับผมและท่านผู้ชมทางบ้าน ถ้าท่านผู้ชมนะครับท่านใดสนใจนะครับของสวยๆงามๆอย่างที่คุณบุ๋มถืออยู่นี้ครับก็สามารถติดต่อตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับคุณบุ๋มครับพร้อมจะเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยลดโลกร้อนไหมครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมนะครับ นับ 1 2 3 พลังพิทักษ์โลก
พลังพิทักษ์โลก
ถ้าอย่างนั้นนะคะ เราก็มาเป็นพลังพิทักษ์โลกกันนะคะ